ท่านผู้ชมเคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีพฤติกรรมของผู้คนในสังคมที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะในโลกออนไลน์พอเราลองคิดตามดูดีๆแล้ว <laughs> แหมมันกลับเต็มไปด้วยความน่าฉงนสนเทศอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับลองนึกภาพตามผมนะครับในค่ำคืนหนึ่งอาจจะเป็นคุณป้าข้างบ้านหรืออาจจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราเนี่ยนะครับกำลังนั่งไถหน้าจอมือถืออยู่ในความมืดแสงเดียวในห้องมันก็จะมาจากไลฟ์สดที่กำลังดำเนินไปยังออกรสออกชาติในใจของพวกเขาหรือเธอนั้นน่ะอาจจะกำลังคิดหนักในเรื่องของค่าใช้จ่ายในวันรุ่งขึ้นค่าเทอมลูกที่ใกล้จะมาถึงแล้วหรือค่างวดสินค้าที่จะต้องจ่ายในตอนสิ้นเดือนแต่เชื่อไหมครับท่านผู้ชมในมือของพวกเขาเนี่ยมันกลับเลื่อนไปกดปุ่ม CF หรือ confirm สั่งซื้อในไลฟ์นั้นอย่างไม่ลังเลเลยบนใบหน้านั้นกลับปรากฏรอยยิ้มแห่งความสุขความภาคภูมิใจเหมือนกับว่าเพิ่งทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่สำเร็จไปอย่างนั้นแหละครับคำถามสำคัญมาอยู่ตรงนี้นะครับมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่นะทำไมคนธรรมดาธรรมดาที่อาจจะยังต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำถึงยอมเอาเงินในกระเป๋าของตัวเองไปสนับสนุนคนคนหนึ่งที่อยู่หลังกล้องซึ่งบางทีแล้วก็อาจจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกว่าตัวเองหลายร้อยหรืออาจจะหลายพันเท่าเลยด้วยซ้ำ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันจนชินตานี่นะครับมันเป็นแค่ความหลงไหลในตัวบุคคลชั่ววูบชั่วคราวอย่างที่ใครๆเขาวิจารณ์กันจริงๆหรือว่ามันมีกลไกอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่เป็นจิตวิทยาที่ซับซ้อนที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังการกดปุ่ม CF ในแต่ละครั้งในคลิปนี้ครับผมอยากจะชวนท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับมาลองเป็นนักสำรวจค่อยๆค้นหาคำตอบของปริศนาที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับเอาล่ะครับหลังจากที่เราตั้งคำถามกันไปแล้วตอนนี้เนี่ยเราลองมาเริ่มแกะรอยกันดีกว่าครับว่าฮีโร่ที่อยู่หน้ากล้องไลฟ์สดคนนั้นน่ะเขามีที่มาที่ไปยังไงนะทำไมถึงมีพลังดึงดูดผู้คนได้มากมายมหาศาลขนาดนี้หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องราวของตัวเขาครับท่านผู้ชมลองสังเกตกันดูดีๆนะครับอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนั้นจะมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆและพวกเขาเองก็มักจะมีเส้นเรื่องชีวิตที่คล้ายๆกันเลยนั่นก็คือเรื่องราวแบบจากดินสู่ดาวหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันนะครับว่า Rags to Riches ที่มันจับต้องได้และเข้าถึงง่ายพวกเขาอะไม่ได้โผล่มาพร้อมกับความหรูหราอลังการเหมือนกับดาราที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับแต่พวกเขาคือคนแบบเราๆนี่แหละครับคือคนที่เคยลำบากเคยสู้ชีวิตมาก่อนเหมือนกับท่านผู้ชมหลายๆท่านความสำเร็จของเขาอะมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าอิจฉาครับแต่กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าชัยชนะของเขาอ่ะก็คือชัยชนะของพวกเราไปด้วยนั่นเองครับทีนี้พอมีเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงถึงกันแล้วองค์ประกอบต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือความเป็นกันเองครับการที่เขาใช้ภาษาบ้านๆอย่างที่ไม่เคอะเขินการที่แสดงออกมาถึงการใช้ชีวิตอย่างง่ายๆกินอยู่แบบเรียบๆนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับการทำลายกำแพงที่มองไม่เห็นลงไปครับทำให้ท่านผู้ชมอ่ะรู้สึกว่าเขาอ่ะไม่ใช่คนดังที่อยู่สูงเกินเอื้อมนะแต่เป็นเหมือนกับเพื่อนเหมือนกับพี่เหมือนกับน้องที่เข้าใจหัวอกคนสู้ชีวิตเหมือนกัน และนี่แหละครับนี่แหละครับคือสิ่งนั้นแหละครับที่มันได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าความไว้วางใจขึ้นมาในระดับที่แบบว่าลึกซึ้งมากๆเลยทีเดียวและพอมาถึงจุดนี้นะครับผมอยากจะชวนให้ท่านผู้ชมนั้นลองคิดตามไปอีกขั้นหนึ่งนะครับลองตั้งคำถามกันเล่นๆดูนะครับว่าถ้าหากคนจำนวนมากในประเทศของเราอ่ะตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญมากๆด้วยกลไกความรู้สึกแบบเดียวกันกับการกด CF ซื้อของในไลฟ์สดสังคมของเรามันจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับ แหมแค่คิดภาพมันก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับและเพื่อที่เราครับจะได้เข้าใจถึงปรากฏการณ์นี้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกเราอ่ะจะต้องถอยออกมาแล้วก็มองภาพที่มันใหญ่กว่าแค่ตัวบุคคลครับนั่นก็คือสภาพของสังคมที่มันค่อยๆปั่นค่อยๆหล่อหลอมให้คนเราอ่ะคิดแล้วก็รู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเรื่องแรกเลยนะครับก็คือสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูงพอคนจำนวนมากในสังคมรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งเหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีใครมองเห็นคุณค่านะครับไม่เคยมีใครรับฟังเสียงของพวกเขาเลยพวกเขาจะทำอะไรครับจะเริ่มโหยหาฮีโร่สักคนครับที่จะมาเป็นปากเป็นเสียงให้เป็นตัวแทนของความหวังของคนแบบเดียวกันนี่แหละเรื่องที่สองเลยซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลยก็คือระบบการศึกษาของเราครับท่านผู้ชมคือเราอ่ะต้องยอมรับกันก่อนอย่างนึงนะครับว่าไอ้ระบบการศึกษาของเราโดยภาพรวมเนี่ยนะครับเน้นให้เราท่องจำเก่งๆเชื่อฟังผู้ใหญ่มากกว่าจะฝึกให้เราตั้งคำถามหรือคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลหรือที่ฝรั่งครับเขาเรียกกันว่า critical thinking นะครับผลที่ตามมาคืออะไรครับก็คือเราอ่ะโตมาในสังคมที่ถูกสอนให้มอบความศรัทธาและความไว้วางใจให้กับตัวบุคคลได้ง่ายกว่าการยึดมั่นในหลักการที่ถูกต้องนั่นเองครับประการต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโอ้โหอันนี้เนี่ยใกล้ตัวเรามากๆเลยครับก็คือวัฒนธรรมละครน้ำเน่าท่านผู้ชมลองนึกดูสิครับคนไทยเราอ่ะโตมากับการดูละครดูหนังที่แบ่งโลกออกเป็นสองฝั่งชัดเจนมากๆเลยก็คือฝ่ายดีกับฝ่ายเลวพระเอกตัวร้ายพอมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นในชีวิตจริงสมองของเรามันก็จะทำงานแบบอัตโนมัติเลยครับคือแบบรีบจัดแจงเลยว่าใครคือคนที่ดีคือคนที่น่าสงสารและใครคือตัวร้ายที่จะต้องโดนด่าโดยที่บางทีเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ทันได้ไตร่ตรองดูข้อมูลให้มันรอบด้านดีๆเลยด้วยซ้ำครับและปัจจัยสุดท้ายที่ต้องบอกเลยครับว่ามันทรงพลังที่สุดในยุคนี้เลยก็คือไอ้อัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียนี่แหละครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่า Echo Chamber หรือว่าห้องแห่งเสียงสะท้อนไหมครับมันคือสภาวะที่โซเชียลมีเดียนะครับมันจะค่อยๆป้อนข้อมูลในสิ่งที่เราเชื่อหรือสิ่งที่เราชอบมาให้เราได้เห็นซ้ำไปซ้ำมาในขณะเดียวกันครับมันก็จะค่อยๆกันข้อมูลอีกด้านที่เราไม่ชอบออกไปพ้นสายตาเลยผลลัพธ์คืออะไรครับเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าความเชื่อของเรานั้นน่ะมันถูกต้องที่สุดในสามโลกแล้วแหละและคนอื่นๆที่คิดไม่เหมือนเราอ่ะแหมช่างผิดไปซะหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมนะครับท่านผู้ชมว่าปรากฏการณ์ที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ เรื่องของความหลงความงมงายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่มันคือผลลัพธ์ของปัจจัยหลายอย่างที่มันซับซ้อนทั้งในระดับความคิดของคนเราและโครงสร้างใหญ่ๆของสังคมที่ทำงานสอดประสานกันอย่างแยบยลเลยทีเดียวครับทีนี้หลังจากที่เราครับค่อยๆมองภาพใหญ่ทำความเข้าใจสังคมแล้วก็กลไกทางจิตวิทยากันไปแล้วอ่ะเราอ่ะลองซูมเข้ามาดูเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนกับจุดพีคหรือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดกันบ้างนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมว่ามันเป็นเหมือนกับปัจจัยที่ทำให้ทุกอย่างที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันโคจรมาพบเจอกันพอดีเป๊ะเลยครับเรื่องราวครับมันดำเนินมาถึงจุดเดือดครับเมื่อมีประเด็นดราม่าครั้งใหญ่ปะทุขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องบอกได้เลยว่าอ่อนไหวที่สุดเลยครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเรื่องภายในครอบครัวโอ้โหประเด็นนี้มันจี้ใจดำคนไทยส่วนใหญ่ได้ง่ายที่สุดแล้วครับเพราะสำหรับเราหลายๆคนน่ะครอบครัวก็คือเรื่องที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วการทะเลาะกันความไม่เข้าใจของญาติพี่น้องอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนน่ะก็เคยเจอมากับตัวมีประสบการณ์ตรงกันทั้งนั้นนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าเราอ่ะอินกันได้ง่ายกันเหลือเกินเลยใช่ไหมครับและแล้วอ่ะฉากสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดน่ะมันก็เริ่มต้นขึ้นครับท่านผู้ชมแน่นอนครับว่าผ่านการไลฟ์สดอีกเช่นเคยแต่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าภาพที่ปรากฏต่อหน้าคนนับแสนนับล้านก็คือภาพของอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นครับกำลังร้องไห้ฟูมฟายโอ้โหท่านผู้ชมครับในทางจิตวิทยาเนี่ยนะน้ำตาเนี่ยถือเป็นภาษาสากลนะครับที่สื่อถึงความเปราะบางและความเจ็บปวดพอเราเห็นคนที่เราผูกพันด้วยกำลังร้องไห้เนี่ยสัญชาตญาณแรกที่มันพุ่งขึ้นมาในใจของคนส่วนใหญ่เลยคืออะไรครับก็คือความรู้สึกที่เราอ่ะอยากจะเข้าไปปกป้องเขานั่นแหละครับมันเป็นกลไกอัตโนมัติตามธรรมชาติเลยนะครับที่ทำให้เรารู้สึกเห็นอกเห็นใจและอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นทันทีในขณะที่อารมณ์ของท่านผู้ชมหลายๆแสนคนเนี่ยกำลังถูกบีบเค้นบีบคั้นจนไปถึงขีดสุดนะครับความรู้สึกสงสารความอยากจะปกป้องเนี่ยมันจะพุ่งพล่านอยู่ในใจเสมอแต่พวกเขาเนี่ยก็จะไม่รู้หรอกว่าจะยื่นมือเข้าไปช่วยยังไงและในจังหวะแบบนั้นเองครับท่านผู้ชมประโยคที่ผมต้องเรียกได้เลยว่าเป็นประโยคอัจฉริยะที่สุดมันก็หลุดออกมาจากปากของเธอครับหนูขายของได้ไหมพี่คือแบบแหมท่านผู้ชมครับประโยคสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับแต่มันทรงพลังมากไม่น่าเชื่อเลยนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นประโยคอัจฉริยะเพราะว่ามันทำงานสำคัญหลายอย่างมากๆในเวลาเดียวกันเลยครับอย่างแรกเลยก็คือมันคือการพลิกบทบาทในพริบตาครับจากภาพของเหยื่อที่เรากำลังเห็นเขานั่งร้องไห้หมดอะไรตายอยากอยู่นะครับเธอกลับกลายร่างแล้วครับกลายเป็นนักสู้เป็นคนที่แม้จะเจ็บปวดแทบจะขาดใจแต่ก็ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองยังสู้เพื่อทีมงานเพื่อครอบครัวเนี่ยคือภาพที่คนไทยชื่นชมและพร้อมจะเทใจให้เลยครับและอย่างที่สองนะครับจากที่ท่านผู้ชมรู้สึกสงสารจับใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ประโยคนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการเปิดช่องทางให้กับมวลชนเลยครับมันมอบทางออกที่จับต้องได้ในทันทีว่าเฮ้ยนี่ไงนี่คือวิธีที่เราจะสามารถช่วยเขาได้แล้วนะนี่คือวิธีที่เราอ่ะจะสามารถแสดงพลังเพื่อสนับสนุนเขาได้แล้วไอ้การกดซื้อของในวินาทีนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่การซื้อของอีกต่อไปแล้วนะแต่มันคือการโหวตครับมันคือการส่งกำลังใจ มันคือการประกาศจุดยืนเชิงสัญลักษณ์ว่าฉันอยู่ข้างเธอนะ ทีนี้พอมีใครสักคนครับเริ่มกด CF สินค้าเป็นคนแรกๆเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมไอ้กลไกทางจิตวิทยาทรงพลังมากๆเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นทำงานขึ้นทันทีเลยทีเดียว อย่างแรกเลยนะครับก็คือหลักการที่เรียกว่าการพิสูจน์โดยสังคมหรือ Social Proof ครับพอเราได้เห็นยอดคนดูเป็นแสนๆใช่ไหมครับคอมเมนต์วิ่งขึ้นมาเป็นสายน้ำเนี่ยพิมพ์ว่าสู้ๆนะเราอยู่ข้างเธอแล้วก็มีคนกดซื้อของรัวๆนี่นะครับคนที่กำลังลังเลอยู่ก็จะเริ่มคิดแล้วครับว่าเฮ้ยคนเยอะขนาดนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะแล้วไอ้สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกันเนี่ยนะมันก็น่าจะถูกต้องแล้วแหละนะน่านี่นะครับคือแรงกดดันทางสังคมที่มองไม่เห็นครับที่ทำให้เราอ่ะมีแนวโน้มที่จะคล้อยตามและทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำไปโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวคล้ายๆกับการทำตามกระแสแหละครับจากนั้นก็ตามมาติดๆนะครับท่านผู้ชมมันคือความรู้สึกที่เรียกว่าความกลัวที่จะตกขบวนหรือ FOMO ที่ย่อมาจาก Fear of Missing Out บรรยากาศในไลฟ์นั้นมันก็เร่งเร้าครับกดดันแบบสุดๆเสียงแอดมินตะโกนว่าของจะหมดแล้วค่ะของจะหมดแล้วค่ะเหลือสิบชิ้นสุดท้ายแล้วพอได้ยินแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะสร้างความรู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การซื้อของแล้วนะแต่มันคือการเข้าร่วมอีเวนต์ครั้งประวัติศาสตร์เลยถ้าเรามัวแต่ชักช้าแล้วเราก็เราก็อาจจะตกขบวนทันทีและแน่นอนครับว่าคุณนั้นก็จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพลังสนับสนุนอันยิ่งใหญ่นี้และในสถานการณ์ดราม่าแบบนี้ครับมันก็ยิ่งตอกย้ำการแบ่งข้างครับเกิดเป็นจิตวิทยาการแบ่งกลุ่มหรือว่า in group กับ out group ขึ้นมาแบบพวกเราทันทีก็คือแบบกลุ่มแฟนคลับผู้รักแล้วก็พร้อมจะปกป้องส่วนพวกเขาอ่ะก็คือเหล่านักวิจารณ์หรือว่าพวกที่อยู่วงนอกการซื้อของน่ะจึงกลายเป็นการแสดงพลังของกลุ่มพวกเราครับเพื่อสู้กับคนข้างนอกเป็นการประกาศศักดาว่าอย่ามาแตะต้องกับคนของเรานะเนี่ยพวกของเราเยอะกว่านะเฟ้ยอะไรอย่างนี้นะครับและข้อสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันลึกซึ้งมากๆเลยนะครับเขาเรียกกันว่าสภาวะความไม่สบายใจในความคิดหรือว่า Cognitive Dissonance ครับมันคือแบบว่ามันจะเป็นสภาวะที่ในหัวของเราอ่ะจะมีความคิดสองอย่างที่มันขัดกันเองนะครับแบบทั้งรักแล้วก็เชื่อในตัวคนคนนี้มากแต่นะครับก็มีความเชื่อนะครับว่าสังคมอ่ะกล่าวหาว่าเขาอ่ะทำเรื่องที่ไม่ดีไอ้ความขัดแย้งนี้เนี่ยมันทำให้เราครับอึดอัดครับท่านผู้ชมสมองของเราอ่ะมันจึงต้องหาทางลดความอึดอัดนี้ลงไปซึ่งทางออกที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับคือมันไม่ใช่การยอมรับนะครับว่าเราอ่ะอาจจะคิดผิดครับนี่แหละครับมันคือเรื่องย้อนแย้งของมนุษย์เลยแต่มันคือการหาเหตุผลมาเข้าข้างความเชื่อเดิมน่ะให้มันมีน้ำหนักขึ้นไปอีกยกตัวอย่างนะครับเขาอาจจะแบบว่าต้องโดนใส่ร้ายแน่ๆหรือที่แบบว่าทรงพลังกว่านั้นเลยก็คือการเพิ่มการสนับสนุนให้มันหนักข้อขึ้นไปอีกเพื่อเป็นการตอกย้ำกับตัวเองครับว่าฉันคิดถูกแล้วฉันเลือกข้างถูกมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะครับว่าจากประโยคสั้นๆเพียงประโยคเดียวเนี่ยมันสามารถไปปลดล็อกแล้วก็กระตุ้นกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนเหล่านี้ให้ทำงานประสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบจนมันได้เกิดเป็นปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นแหละครับจะว่าไปแล้วเหตุการณ์นี้ มันไม่ใช่การจะไปเลียนแบบง่ายๆนะครับเราอ่ะก็ต้องมี story ของเราก่อนเอาล่ะครับท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้เนี่ยเราได้ร่วมเดินทางสำรวจปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนนี้ตั้งแต่ภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังจะกด CF ของไปจนถึงการแกะรอยกลไกจิตวิทยาแล้วก็โครงสร้างสังคมที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดตอนนี้ครับเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดเพื่อให้เห็นแก่นของมันชัดๆกันอีกสักครั้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในไลฟ์สดวันนั้นครับแล้วก็ปรากฏการณ์อื่นๆที่คล้ายๆกันน่ะมันจึงไม่ใช่แค่การซื้อขายระหว่างคนขายกับลูกค้าธรรมดาๆอีกต่อไปแล้วครับท่านผู้ชมแต่มันคือการกระทำที่มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากในมุมมองของผู้สนับสนุนมันคือการลงทุนในตัวแทนของความฝันเขามันคือการซื้อความหวังและแรงบันดาลใจว่าคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนั้นจะสามารถประสบความสำเร็จมีที่ยืนในสังคมได้และที่สำคัญที่สุดมันคือการลงคะแนนเสียงเพื่อแสดงจุดยืนและพลังของกลุ่มว่าพวกเขาอ่ะมีตัวตนและพร้อมที่จะปกป้องคนที่พวกเขาเชื่อมั่นครับบางทีสำหรับบางคนแล้วการจ่ายเงินหลักร้อยเพื่อแลกกับความรู้สึกมีส่วนร่วมมีความหวังและมีตัวตนในสังคมมันอาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดในชีวิตของพวกเขาแล้วก็ได้ครับใครจะไปรู้ล่ะครับ และทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้นะครับมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับผมอยากจะทิ้งไว้ท่านผู้ชมนะครับได้ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันกำลังสะท้อนรอยร้าวอะไรที่ซ่อนลึกอยู่ในสังคมเรากันแน่ และเมื่อไหร่กันครับที่เราอ่ะจะสามารถหยุดฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่ตัวบุคคลเพียงคนเดียวแล้วหันมาร่วมกันสร้างระบบที่ดีที่จะคอยดูแลและมอบโอกาสให้กับทุกคนในสังคมได้อย่างเท่าเทียมและแท้จริง เพราะถ้าหากเราครับปล่อยให้กลไกทางความรู้สึกนี้เนี่ยมันชี้นำสังคมในทุกๆเรื่องผลลัพธ์ที่ตามมามันอาจจะน่าหวั่นหวั่นกว่าที่เราคิดไว้นะครับในด้านเศรษฐกิจน่ะสังคมที่ยึดตัวบุคคลมากกว่าหลักการมันก็จะเหมือนกับสังคมที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องนั่นแหละครับท่านผู้ชมมันจะอ่อนแอกับกลโกงทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือการหลอกลวงให้ลงทุนต่างๆเพราะว่าภูมิคุ้มกันในการตั้งคำถามการตรวจสอบและการแยกแยะข้อเท็จจริงของเราอ่ะมันอ่อนแอลงเราพร้อมที่จะเชื่อคำพูดของคนที่เรารักมากกว่าข้อมูลที่เป็นจริงครับซึ่งเรื่องนี้น่ะผมเห็นบ่อยๆครับในช่องคอมเมนต์แล้วท่านผู้ชมครับสังเกตไหมครับว่าส่วนมากมิจฉาชีพน่ะเขาก็จะอ้างนะครับว่าเขาเป็นข้าราชการเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นนู่นเป็นนี่ครับซึ่งส่วนมากแล้วก็ไม่ได้เป็นจริงๆหรอกครับแต่เป็นมิจฉาชีพแต่อีกด้านหนึ่งที่แบบว่าผมว่ามันน่ากังวลและอาจจะอันตรายที่สุดเลยก็คือด้านการเมืองครับไอ้กลไกนี้น่ะมันมีพลังพอนะครับที่จะสามารถเปลี่ยนพลเมืองให้กลายเป็นผู้ติดตามอย่างเหนียวแน่นได้อย่างสมบูรณ์แบบผู้คนหรือว่าประชาชนเองครับจะเริ่มเลือกผู้นำจากเสน่ห์ส่วนตัวแล้วครับถ้าเกิดว่าผู้นำหน้าตาหล่อหน้าตาดีเนี่ยโอ้โหแน่นอนแหละอืมน่าจะเก่งนะเพราะว่าเขาหน้าตาหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็จากเรื่องเล่าที่แบบว่าน่าเห็นใจของเขาประวัติส่วนตัว หรือจากความสามารถในการปลุกเร้าอารมณ์มากกว่าการพิจารณานโยบายหลักการทำงานหรือความสามารถแท้ๆจริงๆของเขานะครับและเมื่อนั้นนะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะสังคมของเราอ่ะมันก็จะต้องแตกออกไปกลุ่มๆเป็นก้อนๆแน่นอนครับและกลุ่มแต่ละก้อนเนี่ยก็จะพร้อมกันปกป้องผู้นำของตนเองและจะโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างไร้เหตุผลโดยไม่สนใจหรอกครับว่าอะไรคือความถูกต้องอะไรคือประโยชน์ส่วนรวมพวกเขาไม่เห็นหรอกครับพวกเขาจะเอาแค่แบบว่าเราเนี่ยไม่ได้คิดผิดนะเราเนี่ยเลือกข้างถูกแล้วเราเรียนมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเชื่อครูสิเราเสียเงินไปกับระบบการศึกษาเยอะขนาดนี้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมให้ผมเปรียบเทียบนะครับสังคมที่มันขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งศรัทธาในตัวบุคคลเพียงอย่างเดียวน่ะมันก็ไม่ต่างอะไรจากเรือลำใหญ่ที่กางใบเรือขนาดมหึมาแต่กลับไม่มีหางเสือเลยครับเมื่อมีลมแห่งดราม่าหรือว่ากระแสสังคมพัดมาเรือลำนี้น่ะมันจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจเลยครับแต่น่าเสียดายนะครับที่มันก็พร้อมที่จะอับปางหรือแตกเป็นเสี่ยงๆได้ทุกเมื่อหากเจอเข้ากับคลื่นลมที่รุนแรงหรือทิศทางลมที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเพราะว่ามันขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดครับนั่นคือการควบคุมทิศทางนั่นเองครับเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับที่ผมได้ชวนให้ท่านผู้ชมสำรวจกันในคลิปนี้นะผมไม่ได้มีเจตนานะครับจะไปตัดสินหรือว่าตำหนิการกระทำของใครเลยแม้แต่น้อยครับแต่ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมครับทุกท่านเลยมาลองตระหนักรู้ถึงแบบว่ากลไกต่างๆอ่ะที่มันกำลังทำงานอยู่รอบตัวของเราแล้วก็เริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันทางปัญญาให้กับตัวเองและคนรอบข้างครับเริ่มจากเรื่องง่ายๆเลยก็คือการตั้งคำถามกับข้อมูลที่เราได้รับเสมอลองเปิดใจฟังสักนิดนะครับแม้ว่ามันจะเป็นความคิดเห็นจากฝั่งที่เราไม่ชอบก็ตามและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการฝึกฝนที่จะแยกแยะระหว่างตัวบุคคลออกจากการกระทำและหลักการครับให้มันขาดออกจากกันไปเลยสำหรับผมในไลฟ์คลิปนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับขอให้ท่านผู้ชมครับทุกท่านเลยมีสติปัญญาที่สว่างไสวในการใช้ชีวิตและคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนั้นก็ต้องขอให้สมปรารถนานะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพแข็งแรงอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ